สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีค่ะ
ับพี่น้อง FC ครับ
ค่ะ
ครับ หายหน้าหายตา
แม่น
<laughs> งวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงแนวทางพ่อหอย
บ่ได้ลงครับแม่นครับ
เพราะว่า ตอนที่ผมเข้ามาช่วงกลางงวดพ่อหอยบอกว่า บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลย
แปลกคือกันเนาะบ่ฝันเนาะ
มา ครับ
บัดนี้ ผมไปโรงพยาบาลมา
ครับ
ได้ยินเขาซาตึงตึงอยู่
เออไปบอกหมออยู่โรงพยาบาล
นั่น
เออ
นั่น
อันฝันมื้อสุดท้ายพอดีไปว่ายามมื้อเช้าไปซื้อ
เพิ่นว่าจังซี่เป็นแต่ผมเหลือใจบ่
เออ เออ
อุ้ยว่าซั่น
อา
เขาเจ้าพากันถูกเลข ก็เลยว่าไปได้เลขมาแต่ไสว่าซั่น
เออ เออ
ตอนแรกถามเพิ่นว่าถูกตัวใดถูก53ว่าซั่นไปได้เลขมาแต่ไสเอ้าพ่อใหญ่ขาหันๆที่เพิ่นมาล้างแผลดูๆอยู่บ้านโนนน้ำแทงกันเด้ว่าซั่น
เออแม่นหันแล้ว บอกเพิ่นว่า53ตัวเดียว
ผมก็นั่งคิดอยู่ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะขาหันๆบ้านโนนน้ำแทงมาล้างแผล
เออ
คิดเห็นผู้เดียว
ครับ
พ่อหอย417
417แม่น
<laughs>
มาให้มื้อสุดท้ายไปซื้อก็บ่ได้ เออ
คือพ่อโทรบอกผมเนี่ย
โอ้ยหาเบอร์โทรจำเบอร์โทรบ่ได้คันซั่นแม่นได้เงิน
เนี่ย คุยกันโดนๆยังบ่ได้เบอร์โทรกันบ่อย่างนี้
เออได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้เมมชื่อเลาไว้
เม่มไว้แล้ว เนี่ย
หลง
เออ
หลง
มันหลงมันหลายคน
มันหลงเจ้าของไผแน่
เออเทิงของปู่เทิงของพระเทิงของนี่มันหล่นหลาย
มื้อวันที่30ผมโทรมาถามพ่อหอยว่าฝันบ่พ่อหอยบอกว่ายังบ่ฝัน
เออ ยังบ่ฝัน
ผมก็เลยบ่เข้ามา
ครับตื่นยามมื้อเช้าของมื้อนั้นน่ะมันฝันยามมื้อคืนตื่นยามมื้อเช้าก็ไปล้างแผลปกติ เออ
ไปโรงพยาบาลน่ะที่ไปบอกเพิ่นอยู่โรงพยาบาลน่ะนะ
เพราะ แม่น
มื้อเลขออก
มื้อเลขออกพอดี
มึงแน่เปียง
เจ้าของกลับมาว่าสิมาซื้อบ่ได้ซื้อจ้อย
เอาโทรศัพท์มาเลยครับผมสิเมมเบอร์ให้ทันทีโลดถ้าเป็นจังซี่
เอา
<laughs>
<laughs> โอ้มาบอกมื้อสุดท้ายบอกตัวเดียวทนๆแม่นว่า
โอ้ยหนอหือ
เออ
เออเออ
เหลือใจติ
โอ้ยสิบ่เหลือใจจังไดเอา
โอ้ย ผู้ฝันก็บ่ได้จักสลึงเนาะ
อา
ตอนที่ผมเข้ามา
เออ
คุยเป็นมันเป็นหมอกันไว้ดิว่า
แม่น
คันฝันแล้วสิโทรไปบอกดอก
คันฝันเราสิโทรไปบอก
อา
บัดสุดท้ายแล้วโทรไปบ่บัดนี้
บ่ มันหาเบอร์โทร
หาเบอร์บ่
<laughs>
บ่พ้อ
พ้อติ
จักของผู้ใดเนี่ยมันสองเออ
โอ๊ยเหงือดแน่เนาะคุยกันตั้งบักเป็นปียังบ่ได้เบอร์
<laughs> โอ้ย
โทรกันอยู่บัดนี้
หมอเขาเจ้าก็ดีดีมาถามมื้อนั้นก็เลย
ครับ
เออก็ผมได้35ตัวเดียวฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นเออเขาเจ้าก็ไปโยนใส่35โลดได้10,000เออ ผู้ละคนก็ได้3,000เออเขาเจ้าไปโยนใส่
เอาแสดงว่าก่อนหน้านั้นเคยบอกเขาเจ้าคือรู้จักถาม
ไปล้างแผลผมว่าผมอยู่กับวัด เพิ่นก็เลยว่าอันแม่นตาฝันบ่ดีบ่ว่าซั่นว่าก็ฝันดีแล้วครับว่าซั่นบอกตัวเดียวทนๆนี่แหล้ว
โอ้
เออโอ้ยเสียดายผู้เจ้าของ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าพ่อหอยนี่เคยให้แนวทาง
ครับ
เพิ่นพูดคุยสนทนากันก็เลยฮู้ว่าอยู่วัด
ครับ
เพิ่นก็มันเป็นปากพาไปซะว่าบ่ฝันได้ตัวดีบ่
ครับ
โอ
เออคาดเพิ่นสิถูกก็ไม่ว่า
้ คาดเพิ่นสิถูกอีหลีเนาะ
แม่น ผู้เจ้าของอะฝันแท้ๆเนี่ยมากลับมาว่าสิไปซื้อบ่ได้ซื้อจ้อย เป็นจังซั่นอืมคาดเพิ่นสิได้
แต่ว่าจังซี่ครับพ่อหอยเอาซี่ซะ บ่ต้องซื้อดอก
แม่น
เพราะผู้ฝันผู้บอกนี่ บอกซื่อๆซะถ้าซื้อมันสิบ่ออกแหมผม
แม่นผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
เนาะ
มันบางเที่ยก็ออกเด้อัน แต่ว่าเลขเฮ็ดนี่เพิ่นบ่ให้ อันซื้อให้แล้ว
ถ้าเลขทำพิธีเพิ่นบ่ให้ซื้อบ่
บ่ครูบาอาจารย์ห้ามเด็ดขาดเลย
โอ้ถ้าทำพิธีนี่คือห้ามซื้อเลย
ห้ามซื้อเลย
ถ้าฝันซื้อได้
ฝันซื้อได้
อ๋อเป็นซั่นติ
แม่น หาเลขทำพิธีนี่ซื้อบ่ได้
ใครว่าครูบาอาจารย์ที่เพิ่นที่ไปเรียนนำเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าถ้าทำพิธีแล้วเจ้าของห้ามลงทุนเด็ดขาด
ห้ามลงทุนเด็ดขาด ซื้อก็บ่ถือผิดเที่ยละแต้มเห็นบ่ เป็นจังซั่นล่ะเขาจะออกตัวกลับ
ครับ
แนวผมบ่มักซื้อเลขตัวกลับผมมักซื้อตัวหนึ่งสองตัวแค่นั้น
ตรงๆเลย
ตรงๆมักซื้อแบบนี้ถือก็ถือโลด
เอาโอเคอันนั้นงวดเก่ามันผ่านไปแล้วผม
ครับ
ก็เดี๋ยว ถ้างวดนี้เป๊ะๆนี่เดี๋ยวให้อภัยได้ครับ
<laughs> ให้อภัยไผ
ให้อภัยได้ให้อภัยได้ที่มาบอกผมงวดที่แล้ว
<laughs> เอาว่าบ่
งวดนี้เป็นไดแน่
ฝันเนาะก็บ่ได้เข้ามา
งวดนี้เลขทำพิธีก็คือจะว่า ก็เลขก็งามอยู่ เลขทำพิธีมั่นใจ แต่ว่ามันได้เลขสองตัวแค่นั้น เลขทำพิธี
งวดนี้ได้สองตัวบ่ได้สามตัวคือเก่า
บ่ได้สามตัว ได้เลขสองตัวสองหาง
เอ้าได้เลขสองตัวสองหาง
ครับ มันได้ขึ้นมาหั่นแต่ทำพิธีมันขึ้นมาในจาน
ครับ
75บัดเบิ่งครับบัดลงพิธีแล้วมันเลข5หรือเลข1มาซั่นสนใจ
ครับ
แต่ว่าเลขทำพิธีมัน75บัดถ้าอันลงพิธีแล้วเรียบร้อยเลี้ยวไปคือจะเห็นพี่71มีสองตัวเท่านี้ล่ะ
โอ้หมายถึงตอนที่กำลังทำพิธีอยู่หั่นน่ะที่มองเห็นขึ้น75
มันขึ้น 75 ครับ
แต่หลังจากจบพิธีทำพิธีเสร็จแล้วบัดมาเบิ่งที่หลัง
มาเบิ่งที่หลัง
กลายเป็น71
กลายเป็น 71นี่แหละจะว่าเลขมันสองหางมันสิเล่นจังไดก็บ่รู้คือกัน
เอา โอ้ยเลขสองคู่หนึ่งเนาะก็ซื้อเบิดโลนเลย
บาดนี้เลขฝันได้บาดนี้
เอาฝันพร้อมบ่บาดนี้
ฝัน
ฝันว่าจังไดครับ
มานอนนี่มันคือมาฝันว่า98ตัวเดียวล่างว่าซั่น ฝันนี่ซั่นเด้บอกพร้อมมาล่างพร้อมดิ
ในฝันน่ะ
ในฝัน จักสิซื้อจังไดก็บ่ทันได้รู้คือกัน
เอาคันเพิ่นบอก98ก็สิบ่ซื้อ89ไปจังซั่นบ่ครับ
จักเดียว
9889นำกันโลดตัวเนาะ
สิ ซื้อ98แล้วตัวเดียวเท่าๆโลด ล่างคือกันล่ะ
เดี๋ยวเด้อครับพ่อหอย ไอ้ที่ฝันนี่ฝันมื้อใดครับ
หลังจากทำพิธีแล้วก็ยังขึ้นฝันเลย เพราะว่าช่วงมาที่จะทำพิธีช่วง5 ทุ่ม
ครับ
5 ทุ่มถึง4 ทุ่มนี่สิเฮ็ดแล้ว
ครับ
วันไป สิบ่เฮ็ดยามมื้อเว้น
ครับ
สิเฮ็ดยามมื้อคืน
ครับ
เป็นเลขทำพิธีเป็นเลขขอ
ครับ
ขอภูมิเจ้าที่เพิ่น
ครับ
แล้วยามมื้อคืนมาฝันอีเด้บัด วางสิแจ้งตี 3ตี 4เนี่ย
ครับ
เลขตัวนี้98ล่างว่าซั่น
บอกว่าลางพร้อม
ล่างผม
เสียงฮ้องมาเลยบ่ครับ
เว้าเลยล่ะ เว้าคุยกันเลยล่ะ
เว้าคุยกัน
คันว่าเสียงนกก็บ่แม่น คันว่าเสียงหมามันนี่ก็บ่แม่นเสียงหมา เสียงคนเหรอครับ
<laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs> อันนี้เลขฝัน
คันเว้าคักปานนั้นก็สิเป็นเสียงหมูเสียงหมาไปได้จังไดล่ะสร้างว่าเนาะ
แม่นผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
พ่อหอยในฝันนี่คือได้สนทนาแต่ว่าบ่เห็นคนบ่ครับคือว่าจั่งซั้น
บ่
มีเหมือนกับพูดคุยกันได้ยินแต่เสียงแล้วก็คุยตอบโต้กัน
แม่น แม่น มันสิคล้ายๆเลขล่างตัวนี้มันสิคล้ายๆ417 417ก็มาเว้าจังซี่ล่ะ
บ่เห็นคนคือกัน
บ่เห็นคนคือกันแต่ได้ยินเสียงเว้าบอกออกมาเป็นตัวจังซี่ล่ะ417ก็ได้
ครับ
ครับ อันนี้มาบอกแบบนี้ ผมว่านี่ ก็สิลองมันอยู่เพราะว่ามันเป็นเลขฝันแต่ว่าเลขทำพิธีนี่บ่ซื้อเด็ดขาด
ครับ
เพราะว่าคันซื้อแล้ว มันเคลื่อน
ครับ
แต้มมันโลด
ครับ
คันซั่นก็ตกกลับโลด ผมบ่มักซื้อเลขหลายตัวก็ผมสิบ่ใครได้เลขผมเข้าตลอดนี่มาตลอดเห็นบ่
ครับ ช่วงนั้นเลขทำพิธีเข้า3หรือ4งวดติด
แม่น
3งวดติดมั้งเนาะ
ครับแล้วผมก็เลยเลิกทำพิธีเพราะว่าปู่ใหญ่เพิ่นห้าม
ปู่ห้าม
ครับ
บัดนี้คือมิดแท้ปู่ไปทางไหนน้อครับ
ไปจำภาษาอุทึมคู่บาทนี่แหละที่ของผมละบาทนี่
<laughs>
<laughs> ได้
<laughs>
แมวไม่อยู่
หนูล่าเริง
หนูร่าเริง
<laughs>
เดี๋ยวปู่ไปจำพรรษาเทิงภู
ครับ
วังสามหมอพุ่นบ่
วัดสามหมอครับ ทำบางบอน อยู่ในถ้ำเลย
อืม
เอ้า เพิ่นคือได้ไปจำพรรษาพุ่นบัดนี้ ผมนึกว่าปู่สิจำอยู่นี่
ลูกศิษย์เพิ่นช่วงนั้นมัน กะ เพิ่นก็ได้62นำแน่เพิ่นได้เลข3ตัวชุดนึง บาดนี้ลูกศิษย์เพิ่นก็เลยมาเอาไป ประจำอยู่พุ่นเลยเพราะว่า เพิ่นรับปากว่าสิเฮ็ด หยังมาช่วยกันนี่ละ
สิมาซอยเฮ็ด
ในศาลา
เป็นศาลา
ศาลาปฏิบัติธรรม
แม่นครับ
สิมาซอยสร้าง
มาช่วยสร้าง
แต่ว่าก่อนอื่นให้ปู่ไปอยู่พุ่นก่อน
ไปอยู่พุ่นก่อน
มีขอแม่
มีข้อแม่คันบ่ไปก็บ่ได้
<laughs> หมอลำดีหมอลำดีเลยรับงานดี
บงตัวแต่ปู่ผู้เดียว
อ่า
ครับ
อ่า
ว่าสิขอติดตามกันยังบ่ได้
อ่า
โอ้ พ่อหอยตอนแรกพ่อหอยก็ว่าจะไปนำแต่ว่าเพิ่นว่าให้ปู่ไปผู้เดียว
ว่าจะไปนำ ให้ปู่ไปผู้เดียว
โอ้ยกับเพิ่นก็สิเบิ่ง
แล้วสิมีโยมมาปฏิบัติ
อ่า
พัดกันมา ผู้ละคนว่าซั่น
ครับ
ผู้ชาย
มาอุปถากปู่
อุปถากปู่
โอ้ยเพิ่นก็สิจัง
มื้อสิแม่นมามื้อละคนไปซั่นน่ะเนาะ
เพิ่นก็
ครับ
อ่า
สิเฮ็ดจังเพิ่นก็สิเห็นอั่นพ่อหอยยังป่วยไอ้ยังขายังเจ็บอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นว่าขึ้นภูบ่ทันได้
แม่น
ครับขึ้นภู
อ่า
เดินเหินลำบาก
บ่ทันได้
อ่า
สิย่าง
แม่น
เบิ่งเด้อค่ะ
ขึ้นภูย่างไป
แม่นครับ
นี่ล่ะ
มันก็ยากเนาะ
พ่อหอยก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
อ่า มันยากครับเดี๋ยวนี้ก็
ครับ
ผ่าตัดเอาเหล็กออกบ่พ่อหอย
เอาเหล็กออกครับ
อ๋อค่ะ
แต่กี้นี่เต็ม
เหล็กออกแล้ว
อ๋อเหล็กก็ออกแล้วจักหน่อยก็แล่นได้ซั่นตั่วนี่
ครับเหล็กออกแล้ว
ครับ
นี่เนาะครับเนาะ
อืม
ฟังเบิ่งคาในภาษานี่มันเข้าแต่ว่าก็ พ่อหอยตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดมาสร้าง
ครับ
อาจเพิ่นจะให้
ครับ
เฮาก็บ่รู้ของหมู่นี้บ่เที่ยเพิ่นสิให้เพิ่นให้มื้อเดียวคือจังอัน งวดเมื่อกี้นี่
53น่ะ
53
เพิ่นก็มาบอกลักษณะจั่งซี้บ่ครับ
บอกเลยเว้าขึ้นมาเลย53ตัวเดียวเลย ก็ได้ยินแบบนี้ล่ะ
อืม
แบบอัน มัน98นี่ล่ะ
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
โอ
พี่น้อ้ง FC เฮาก็ได้
มื้อนั้นหลังจากที่ให้เขาเจ้าไป53แล้วก็เลยได้ทิปมา500ว่าติ
ไอ้ติ๊บมา500มื้อต่อมาเพิ่นค่อยให้
เอ้าก็จั่งซั้นล่ะเนาะ
500
<laughs>
เอาพ่อว่าซั่นให้ค่าขนมว่าซั่น
ให้ค่าขนม
ครับ
แผลนี่ไปล้างซุมื้อแม่นบ่
ครับไปล้างคู่มือ
อ๋อ อาๆๆ
ให้ค่าขนมว่าติ
ครับ
เอาก็
ค่ายุกค่ายาไปซั้นน่ะเนาะ
ครับค่ายุกค่ายา
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่คุณหมอก็ได้แต่ว่างวดนี้ก็
ค่าหวานค่ายา
เพิ่นก็ถามมื้อเช้านี้
ลองเบิ่งเนาะ
ครับว่าได้ตัวใดว่าซั่น
เอาเพิ่นมาถามอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
พ่อ มื้อเช้านี้ไปล้างแผลเพิ่นถาม
<laughs> ย่าง
ก็เลยบอกแล้ว 57กับอันนี้เด้อว่าซั่น
แน่ 98 น่ะ
ครับ
บอกเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วมื้อเช้านี้
โอ้ย
บอกผู้เดียว
ครับ
หมออยู่หั่น 3-4 คนเขาเจ้าก็หน้าที่ไผหน้าที่มันเฮาก็บอกแต่ผู้มาล้างแผลให้เฮานั่นแหล้ว
ครับ โอ้คันเพิ่นสิไปบอกต่อกันก็อย่าเพิ่น
ซั่น ถามเพิ่นแล้วครับมันสิโชคดีตัว
ฮ้วยผมว่าแม่นผมได้ก่อนหมู่บ่แม่นตั่วนี่
บอกครับ มื้อเช้านี่เพิ่นถามผมแล้วผมก็เลยว่าฝันอยู่ว่าซั่น
<laughs>
บอกเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
อา
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจั่งใดก็มาลุ้นกันเนาะแนะอุ้ย
ครับ
เอาเลขให้เพิ่นเบิ่งได้แม่เรา
คุยกันมาป่านนี้ ปัดโธ่
หาดวงดีนำกัน
อา
โอ้ยเนาะ
พ่อหอยก็มีแนวทาง
อา
เกื
เท่านี้ล่ะ
เกือบ
งวดนี้
อบลืมเอาเลขให้ FC เบิ่ง
นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อ
แต่ว่าพ่อหอยก็มั่นใจอยู่เด้อตัวแรก75แม่น
75เลขทำพิธี
เลขทำพิธี 75
75นะครับแต่ว่าในช่วงที่ทำพิธีเห็นเลข75 แต่ว่าพอทำพิธีเสร็จมาเบิ่งที่หลัง
เห็น
เห็น 71 แต่ว่าฝันนี่คือล่างตัวเดียว98
แมนเป็น 71 ตัวเดียว98
นะครับล่างตัวเดียว98เลยเพิ่นมาบอก
อืม เอาจัดไป
ครับ
FC ทุกๆคน
เอาไปพิจารณาเบิ่งชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
เอาไป แม่น
พ่อหอยให้เป็นเพียงแนวทางเ
พิจารณา
เป็น
ท่า
แนวทาง
แนวทาง
นั้น
เท่านั้น
ครับผม
ค่ะ
เอาพ่อหอยคือแงกไอ้นั่นแท้
ได้เออ
โอ้ครับโอเคเอานี่จังค่อยชัดเนี่ย
ได้ อา ได้
เอานี่นะครับเด้อพ่อหอย417ยังว่าติด71มานํอีกอยู่เนาะ
อืม
เลข 71 นี่วนเวียนวนเวียนอยู่กับพ่อหอย สิวนออกอีกจนได้อยู่เด้เลข 71
ผมก็ว่าซั่นๆล่ะ มันวนเวียน
ครับ
เมื่อกี้นี่ออกติดต่อกันจ้อยนี่
เป็นหยังคือได้คำว่าพ่อหอย 417
เอ้า ก็งวดนั้น 417 สามตัวตรงอันนี้
สามตัวตรง
ครับ
งวดไหน งวดแรกบ่ ให้งวดแรกบ่
ครับ
อ๋อ
งวดแรกเลยก็ได้กุฏิ
เลยเป็นฉายาแม่นบ่ เลยเป็นฉายาพ่อหอย 417
ครับ อ่ะ โอเคครับพ่อหอย
ครับผม
ครับผม จังใดก็รบกวนพ่อหอยส่ำนี้ ขอบคุณพ่อหอยหลายๆ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นแนวทางที่ดี โชคดีมาทุก